ใช่
เฮ้ยเราไปดู SCP ตัวนี้ดีกว่า
หมออีกาหมออีกา
หมออีกาเหรอ
ใช่มันเป็นอีกา
ใช่
ไหนหมออีกาอยากใจเห็นจังเลย
มันเป็น
อุ้ย
ด้านล่างมันเป็นคนส่วน
อุ้ย หมออีกา ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง YOU STORY กันอีกแล้วนะครับ จู้วันนี้พบกับใครมั่งวันนี้มีใครอยู่มั่ง
มีน้องเลิฟค่ะ มีน้องยูครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ map นี้ก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นยังไง
ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าแบบนี้ชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ
เฮ้ยลงไปข้างล่าง
แบบนี้
หลุม ลงไปข้างล่างหลุม
ตอนนี้เราก็เดินสำรวจกันก่อนนะครับ เพราะว่าเรา เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะโดนมันดูด
เจอ SCP
โดนผีเหรอ
SCP
SCP
ก็มันก็ผีนั่นแหละ
SCP ผี
ถ้าเห็นรูปมันแล้วสงสัย SCP อันนี้
อันนี้คืออะไรเฮ้ย ตกใจหมดเลย
ก็ SCP ไง
SCP อีกแล้วเหรอ
ถ้าเราผ่านมันจะเจอ SCP
เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่รูปปั้นสังหารหรือเปล่านะ ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะตามเพื่อนไปกันนะหูดูเพื่อนดิ โอเคเมื่อกี้นี้เราโดนดูดเดี๋ยวเราไปใหม่
ไม่ใช่โดนดูดโดน
หุย
SCP เมื่อกี้โดน
อ่ะ
SCP
นี่ประตูกำลังจะเปิดนะครับเราก็จะเข้าไปกันข้างใน
ป๊าป๊าเข้าใจไหมอันนั้นคือ SCP
เฮ้ยโดนดูดอีกแล้วเนี่ยเอ้ย ทำยังไงดี ทุกคนเฮ้ย
ตาย
แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
อ๋อรู้แล้วไปตามเพื่อนไง
เดี๋ยวเราจะลองสำรวจทางอื่นก่อนเผื่อจะมีทางอื่นไปได้นะ เมื่อกี้นี้เราก็
ทางนี้ไปได้
แล้วปืนยิงได้ไหม
ยิงได้
ยิงได้ด้วยนะครับทุกคน
ก็ยิงสัตว์ประหลาดตัวนั้นสิ
เดี๋ยวเราจะลองเอาปืนยิง
ยิงกับ ยิง SCP
ไหนข้างในนี้มีอะไรไหมไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
แสดงว่า
อยู่ในแค่ในหลุม
เราต้องไปในนี้อย่างเดียว อุ้ย
หายใจเจอ
เราไม่น่าจะรอดนะ
ลองไปดู
เราใส่ชุดได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
เราลงไปอีกรอบหนึ่งนะเราจะใช้ปืนยิงมันเดี๋ยวเราจะดูซิว่า เราจะรอดหรือเปล่า เฮ้ยตึ้ม โอ้โห
ไม่ตายเลยอะ
เดี๋ยวนะประตูปิดแล้วเดี๋ยวเราต้องรอประตูเปิด
แล้วก็ยิงประตูสิ ยิงตรง
ยิงสีเขียว ต้องกดต้องเอามือกด
โอเค โอเค
ต้องกดเอามือกด
เอามือกดโอเคขึ้นแล้วครับทุกคน
เอาปืน
เรา
เอาปืนเอาปืน
ห้ามไปอยู่ใกล้ๆไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้น เราต้องรีบวิ่ง
เดี๋ยวเราจะพร้อมแล้วนะประตูจะเปิดแล้ว1 2 3วิ่งครับโอ้โหโดนดูดอีกแล้วเฮ้ยเรารอดแล้วเรารอดแล้ว นี่ เรารอดแล้วทุกคน
SCP
ไหนอ่ะอู้ตรงนั้นไฟไหม้นะครับ
นี่ตรงนี้คือ SCP อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินผ่านไปก่อนอู้
มี SCP เต็มเลย
มี SCP เยอะมากเลยเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่า อะไรอ่ะเฮ้ย SCP อะไรหลบอยู่ตรงนั้นน่ะแน่นอนเลย ไหนอ่ะ นี่ไงเพื่อนเราก็มากันแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือ SCP หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเจ้าตัวนั้นน่ะที่แบบว่าโดนกินอ่ะ โดนกินอ่ะ
ใช่จริงๆด้วยอุ้ยเห็นไหมตายเลยมันมี SCP อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยมันแอบอยู่ตรงเนี้ย
รูปปั้นซอมบี้
เฮ้ยนั่นไงจริงๆด้วยวิ่งเร็ว
อ้าวไม่ใช่ แฮกเกอร์
อ้าวทำไมไปยืนอะไรตรงนั้น ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มันกลัวคน
เราก็อุ้ยนั่นไงมาเต็มแล้ว มาเต็มเลยนี่เฮ้ยมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วหนีหนีหนี หนี
ใช้ปืนยิงได้ไหมใช้ปืนยิงก็ไม่ได้นะครับทุกคน
ไม่ได้ มันไม่ตาย
อุ้ยตายเราตายแน่ๆเลย เฮ้ย อุ้ยเรารอดครับ เรารอดเรารอด
ลองวิ่งไปเข้าอันนี้
เราลองเข้าไปดูดีกว่าข้างในมีอะไรนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรเห็นอะไรแวบๆอ้าย โดนอะไรเนี่ย
อ้าว ให้แขนอะไรนะ
อุ้ย SCP อะไรอะสีขาวๆ
เอ้ยอันนั้นมันเป็น
เฮ้ยมันดูดเราอีกแล้ว
ไอ้เจ้าตัวบ้า
อุ้ยแขนเราพังเลยเมื่อกี้เนี่ยดูสิดูแขนเราพังแล้ว
ลองเข้าไปด้านนี้แขนเราก็จะ
ไง มันมีตัวสีขาวๆอยู่เนี่ยแล้วมันก็ดูดเรานะ
มันวิ่งเร็วมากเลยนะ ตัวเนี่ย
มันดูดเรานะเนี่ย ไหนไม่เห็นทำอะไรเลยครับอุ้ยยกมือขึ้นแล้วอะ
แล้วมันก็ระเบิดเวลาเฮ้ยระเบิดเวลา
ระเบิดเวลาเหรอ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับทุกคน
เดี๋ยวมันก็ระเบิดเวลา
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็แค่ยกมือเฉยๆเอ้ยไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเอ้ย
ได้เสียงมันไหม
มันไม่ทำอะไรกันนะมันไม่ทำอะไรเราเลยนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันก็ทำ
โอ้ยเสียงมันกำลังจะวิ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยวิ่งแล้วจริงๆด้วย อ้าว
มันวิ่งเร็วเกิน
ไอ้วิ่งออกมาไม่ได้นะครับอุ้ยอุ้ยตายเลย SCP เหมือนตัว SCP ตัวสีขาวอะที่มันนั่งลงใช่ปะ
นั่งลงแล้วมันก็กำลัง
ใช่
ทำความเครียดมันต้องรู้จักทำความเครียดของมัน
อ๋อ
SCP ตัวนี้มันเคยเป็นเดี๋ยวเล่าประวัติมันให้ฟัง
ครับ
SCP ตัวนี้มันเคยเป็นคนมาก่อนแล้วมันก็ โดนใครก็ไม่รู้มันก็เลยเครียดไม่ชอบให้ใครมองหน้ามัน
อ๋อโอเคเราเฮ้ยเรารอดไหมเนี่ยเอ้ยช่วยด้วยเพื่อน เฮ้ยอย่าไม่เอา เฮ้ยอย่า
เฮ้ยมันจะวิ่งมาแล้ว
ไม่เราจะไม่ยอม เพื่อนตายเลยนะครับโอ้โห
สุดท้ายก็ต้องมาตาย
เรา เนี่ย โอ้ย แล้วมันก็อยู่ไกลมากเลยนะกว่าเราจะเดินไปถึงเนี่ยเราต้องเดินผ่านช่องแคบนี้ไปก่อน แล้วก็ลงหลุมนี้
SCP เนี่ยเราจะไปลอง SCP อื่นกันนะครับ
เราจะไปอีกรอบไหม
ไป
มีเพื่อนไหมไปเพื่อนไปเร็ว โอเค
เฮ้ยรีบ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 เราจะปิดแล้ว
เอา
กด
กดเปิดกันนะครับนั่นแหละ
ต้องรีบไปเร็วๆต้องรีบไป
เพื่อนโดนทับแล้วนะเนี่ยเพื่อนโดนทับอ่ะ
โดน
เร็ว
เร็วเร็วเร็วเพื่อนโดนหนีบ
หนีบ
โอเค
หนีบตายนะ
ไม่ตายนะ เรากำลังเปิด
ลองย่อสิย่อ
เราจะไปยังไงกันดี
ไปเลยไปเลยรีบไป
มันจะโดนดูดตรงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเราโดนดูดก่อนนั่นไงเพื่อนเราโดนดูดแล้วโอเคเยี่ยม
ไม่โดนดูดหรอกรีบไป
นั่นแหละให้เพื่อนเราโดนดูดแล้วเราก็ไปกัน ไอ้ตรงนี้มีคนดูดไหม มีตัวดูดไหมไม่มีผ่าน เราต้องไป อันนี้มีกล้องวงจรปิดเลยนะทุกคนเนี่ยกล้องวงจรปิด
เพื่อ
เอาไว้ดูว่า SCP ตัวไหนมันหลุด หุยมาแล้ว
อ้าวอะไร
SCP 096 นะครับ
ฮะ ไม่ใช่
เฮ้ยเราไปดู SCP ตัวนี้ดีกว่า
หมออีกาหมออีกา
หมออีกาเหรอ
ใช่มันเป็นอีกา
ใช่
ไหนหมออีกาอยากใจเห็นจังเลย
มันเป็น
อุ้ย
ด้านล่างมันเป็นคนส่วนข้างบนมันเป็นอีกา
อุ้ย หมออีกา
หมออีกา
ตกใจหมดเลยครับทุกคน
บอกแล้วว่ามันคือหมอแท้ใช่ตกใจหัวใจหัวใจหัวจะตายอยู่แล้ว
ตกใจมาก
เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอื่นกันเนาะมันยังมีอีกหลายตัวเลยที่เรายังไม่ได้ดูอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่ครับหนูบอกแล้วไงว่าอันนั้นคือหมออีกา
เฮ้ย
วันนี้ไม่รอดหรอกไม่รอดอะไรรู้ไหม
อ๋อ
ไม่รอดเกมนี้หรอก
แล้วเพื่อนเอ้ยนั่นไงเพื่อนเราโดนดูดอยู่เราก็ต้องรีบไปนะครับ
แล้วเราก็โดนดู
เฮ้ยเราไม่รอดหรอกเห็นไหมเฮ้ยเรารอดเราพูดผิด
อ้าว เราไม่รอดหรอก
นี่เรารอดแล้วเราจะไปดูตัวไหนเมื่อกี้นี้ไปดูหมออีกาแล้วหุยไอตัวนั้นมาแล้วเราหนีก่อน มันจะดูดเรา
ตัวนั้นมันวิ่งไม่ค่อยเร็ว
มันดูดเราไง นี่ไงมันมาแล้วเราต้องหนี เร็วๆ
อยู่กลัวมากๆเลย
โอเคเราก็รอดแล้วนะตอนนี้ อันนี้มันอุ้ยนั่นไงมันวิ่งผ่านไปละมันไม่เห็นเรา ดีละ เราจะได้ไปดูตัวอื่นกันนะครับทุกคน
ถ้ามันยังอยู่ล่ะ
ทางสะดวกแล้วตอนนี้อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวสีดำ
อันนั้นมันหมออีกา
หมอ
ๆหมออีกามันหลุดออกมาเหรอ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอื่นนะ
ตัววับล่ะ
เราจะไปดูตัวอื่นกันหุยมันตามมาแล้วทุกคนหุย 3ตัวอุ้ยไม่รอดอีกแล้วครับ
อุ้ยสามตัวเลย ตาตาตา
ตายเลยครับ ทำไมมันโหดอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้ ลองไปค่าสีแดงไหมพี่
เข้าสีแดงไหมเราจะตามเพื่อนไปดีกว่า เราจะได้ ให้เพื่อนแบบโดนแทนเราไง เก็บของได้ไหม
เฮ้ยดู
อะไรเหรอหุ้ย หน้ามันหายไปไหนเนี่ยทุกคน
เมื่อกี้เนี่ยคนข้างบนเนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ยเขาผมเป็นเหมือนผู้ชายแต่ส่วนล่างเขาเหมือนผู้หญิงดู
<laughs> เขาแต่งตัวตลกมากเลยนะ เฮ้ยหายไปไหนอะเฮ้ยมันโดนดูดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปก่อน
อ้า
หุย
เราโดนดูดด้วย
ไม่เอาหุยเราหนีก่อนนี่ไงเรา
เฮ้ยเราหนีเข้าไป
เยี่ยมเลยเราไม่เคยเข้ามาในนี้เลย มีเป็ดด้วย
เป็ดกาปา
เป็ดอะไรอ่ะ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
นี่ห้องอะไรวะมีคอมพิวเตอร์ด้วยเราเล่นคอมไหมเฮ้ยเราเล่นคอมได้ด้วย
เรากำลังค้นหา
เนี่ย เรากำลังเล่นคอมนะครับ คอมสีเขียวด้วยเข้ากับชุดเราเลยดูดิ โอเคเราออกไหมเพื่อนเข้ามาด้วยฮัลโหล เพื่อนเตะเป็ดกระเด็นไปนู่นเลยเนี่ย ทำไมเตะเป็ดอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเรานั่งชิว สบายมากเลยนี่เป็นห้อง
มันเข้ามาไม่ได้เหรอ
รับแขกเพื่อนเข้ามาสิ
อ้าว
มานั่งมา
ปิด
อ้าวปิดทางอีกอุ้ยเพื่อนเราตามมาเต็มเลย มานั่งตรงนี้นี่ มีอะไรให้ทำอีกมั่งในห้องนี้
หนูรู้ว่าเราพอเราออกไปเราจะออกได้
เอ้า
เราจะออก
มันจะโดนดูดไงถ้าเราออกไปเราจะโดนดูดเฮ้ยแต่เพื่อนเราก็เยอะเหมือนกันนะ เราลองออกไปไหมล่ะ นี่ไงเพื่อนเราโดนดูดอยู่
เอาถอยออกไป
เฮ้ยนี่ไงไอตัวดูดมันอยู่นี่นี่แหละตัวดูด แต่เราอ่ะ เราจะปิดประตูทำไม
ปิดเลย
เปิดประตู ไม่ปิด
ออกไป
มานี่มานี่ทุกคน มาเดี๋ยวจะพาออกไปมาเร็ว ไอคนตัวนี้ทำไมมันติดอยู่ตรงเนี้ย
ปล่อยปล่อยออกไป
นี่ไงเพื่อนเราโดนดูดเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเราโดนดูดอุ้ยแต่เพื่อนเราก็รอดนะ เฮ้ยมันอุ้ยมันดันเราออกมาทุกคนโอ้เกือบตายไป
ถอยไป
เราหนี เราจะหนีกันนะครับ
โอ๊ยทำไมไม่ถอยอ่ะ
อุ้ยไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้ทุกคนนั่นตายเลยเห็นไหมอุ้ยตายหมดเลย
เข้ามาได้อ่ะ
มันเข้ามาได้ด้วยเพื่อน
เราต้องปิดประตูตรงนั้นหรือเปล่า
ตายหมดเลยทุกคน โอเค
นู่นคนนั้นอีกแล้วแกเทย
เธอเหรอ เราก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลองเล่นแมปนี้กันดูนะมันเป็นแมปที่แบบว่าเอาชีวิตรอดจาก SCP โหดร้ายนะครับทุกคน
ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะคะ แล้วใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถพิมพ์ว่า YOU STORY เพื่อเข้ามาดูช่องหนูได้ด้วยนะ ช่องพวกเราเนี่ย
สำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย วู้